ซิมเลยนี่คันแม่นกินนี่คำใหญ่กว่านี้ คุณนะ อืม อืม สวัสดีจ้าพี่ๆมื้อนี้จะมาทำอะไรรู้ไหม จะมาทำลาบไก่โอ้ยกล้องก็มาอยู่คน ขอโทษขออภัยด้วยสิอาจเฉียงเฉียงเอา อืม วันนี้จะทำลาบไก่จ้ะพี่จะลาบไก่หั่นเอาอย่างนี้แหละเป็นโคโลคิเล่ค่ะไม่สับนะคะ ลาบไก่บ่สับโคโลคิเลจ้าโอ้ยเดี๋ยวเริ่มปิดอันนี้ก่อน มีแห้งหูบ่ นี่ แล้วก็เอามาล้วนเนาะพี่น้องจ้าขออนุญาตหั่น หั่นแบบ โอ้ยมีดไหมพี่น้องเลยเปลี่ยนมีดก่อนเด้อ เปลี่ยนมีดก่อน อืมอันนี้แห้งแล้วเลย อืม เดี๋ยวสิกินมือคนมาท่านไหนนี่เอามีดหั่นผักนี่ล่ะ มาหั่นอันนี้ สิแล้วก็มาลาบโคโลเคเลมาโลกโปกเปกนี่เนาะ เฮ็ดจักประมาณจักสองชิ้นก็พอ อู้สองชิ้นก็หลายอยู่เด้นี่เออเฮ็ดกินสองสามมื้อพุ่นละเฮ็ดแนวกินอันอิหยังก็ หั่นไว้ทีเดียวเลย ลาบไก่แบบเขาเรียกอะไรนะแบบหั่นเอาจ้ะแบบบ่ได้บ่ได้มานั่งเขาเอิ้นหยังก่อ บ่ได้มาสับมาบดเนาะจ้ะเนาะ มันบ่แซ่บมาพี่น้องบัดนี้ก็มาถึงขั้นตอน มาถึงขั้นตอนหั่นเขาเรียกอะไรล่ะ ไอ้ หั่นผักจ้า อันที่เอาอันนี้ห้องไว้ว่ามันยังได้อันมันมืนตะลิตะลัดโพด มาบัดนี้ สิหั่นเฉียงเฉียงหั่นแบบว่าชิ้นแบบว่า ใหญ่จักหน่อยหนึ่งมันจะค่อยคุยติดพี่น้อง มันจะค่อยคุยติดคุยติด หั่นไปเลยจ้า โคโลเคเลมาโลกปกเป็กจังซี่ล่ะจ้า มาบัดนี้ก็มาหั่นบักนาวเอาจักหน่วยหนึ่งก้อนเอาจักหน่วยหนึ่งก้อน บักนาวกับบักนาวสเปนเด้อจ้ะพุ่นน่ะ หั่นมันจังซี่ล่ะคือสิได้ใส่เบิดทั้งสองหน่วยพุ่นล่ะแม่ๆจ้ะ เอาแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวๆนิดนึงโอ้โห บักนาวแห้งค่ะบักบักนาวอันสามพันปีเนาะจ้ะเนาะมะนาวสามพันปี เพราะบ่ได้เฮ็ดกินมีแต่ไปกินเฮียนหมู่ช่วงที่ผ่านมาก็ได้ พี่สาวเพิ่นก็เฮ็ดสู่กินก็ไปกินแต่เฮียนเพิ่น นี่ นี่ก็ สวยงามตามท้องลายอันนี้ก็ผ้าปิดหม้อหุงข้าว ไปบัดที่นี่พี่น้องเฮากะเฮากะเอ่อเดี๋ยวเด้อขออนุญาตเตรียม อาจจะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้อง เห็นแต่มือไวๆเอาน้ำกันจักหน่อย จะไปจุดเตากัน ไปจุดเตาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งว่ามันสิหัวใส่กันซะติ มาบัดนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่จากไก่ที่หั่นเมื่อกี้นี่ ไก่ที่หั่นวางหั่นไก่ที่หั่นวางก็เอาอันนี้ใส่ในอันหม้อนี่ล่ะเฮ็ดเตาอันนี้บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยมัน เฮาก็รอให้มันเดือด อันนี้ที่นี่เอาน้ำหยอดเด้อจ้ะบ่แม่นน้ำมันหมูเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาคั่วไก่ตัวบาดนี้ คั่วไก่ให้มันสุกรวนไก่ให้มันสุกแล้วก็เป็นถึงขั้นตอนที่เฮาจะนี่เนาะ มื้อนี้กินดึกเนี่ยมื้อนี้ประมาณทุ่มกว่าแล้วเฮ็ดแนวกินใส่ห่อข้าวบ่หยังดอกจ้ะเฮ็ดแนวกินใส่ห่อข้าวเนาะ ที่แรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดดอกอันลาบไก่อันนี้เฮ็ดลาบไก่ไปห่อข้าวโรงงานเกินมันบ่ได้เหม็นดอกติ แต่เอาอันน้ำพริกกะปิไป <laughs> รอบนั้นอย่าแม่นเขาเจ้าอันคิด เหม็นหลายว่าซั่นว่าดีนะบ่ได้ไปเฮ็ดงานครบทุกคน ทีนี้เราก็มารอให้หม้ออันเรามารอให้หม้อเพิ่นไอ้นี่ไงให้หม้อเพิ่นเดือดเนาะ รอเดือดรอเดือดทางนี้ก็กินได้แต่ไก่กับหมูกับปลาล่ะจ้ะเนื้อก็บ่บ่ได้กินบ่มักกินเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้เราก็รอให้มันเดือด นี่เราก็มาเตรียมพวกเอ่อเขาเอิ้นหยังผักย่างอ่างหญ้าไว้เนาะ ที่อันนี้ใส่หม้อเพราะว่าหยังที่ใส่หม้อลึกเพราะหยังมันเวลามันกระเด็นมันจั่งค่อยบ่ได้เช็ดยากเนาะจ้ะเนาะมันจั่งค่อยบ่ได้สกปรกอัน เตาปานใดโอ้ยขออนุญาตเปิดตัวนี้ก่อนเด้อเปิดเครื่องดูดอากาศก่อน ขออนุญาตขออนุญาต เราก็คนไปนำบัดนี้ โอ้ย หม้อมันเคลื่อนไปนำคนไปนำแหม เราก็รอให้หม้อเดือดแล้วหม้อเดือดเราก็มารอให้มัน สุกให้น้ำมันงวดอีกจักหน่อยเนาะให้น้ำมันแบบว่าลดลงจักหน่อยโอ้ยฝน ฝนจ้ะ น้องเอ้ยบาดนี่จื่อบ่เจ้า เดือดแล้วเดือดแล้วจ้าโอ้ยผู้ลางคนก็มา อันนั้นขวดถ้วยขวดชามอยู่ใกล้ๆนี่เนี่ยแม่หม้อแบบ อยากได้เตาแบบ ที่มันแบบว่าอันบ่แม่นกระจกอะมันจะเป็นเตาแบบว่าที่เราใช้แก๊สจั่งซี้นะ แต่อันนี้เพิ่นใช้ไฟฟ้าเนาะเตาเพิ่นก็เลยเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเคี่ยวให้มันน้ำมันงวดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาทำการปรุงมันร้อนๆจริงๆแล้วเราต้องพักไว้ให้มันเย็นจักหน่อยบ่พักจ้ะ ด้วยความที่ว่า เฮ็ดนี่ไว้แล้วหิวจ้ะหิว ถามว่าหิวมันก็บ่ได้เชิงหิวพอปานนั้นดอกจ้ะแต่ว่า มันเหมือนกับมันจะต้องเหมือนได้อยากกินอะไรก็หิวนั่นแหละมันมีเส้นบางๆมาบัดนี้มันก็มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วจ้ามาถึงขั้นตอนปรุงแล้วเนาะ เราก็สิเอาอันบักพริกบักพายมาใส่ลงบาดนี้ มาใส่บักพริกเด้อพี่น้อง ใส่บักพริกจักช้อนหนึ่งส่ำนี้ก็พอเพราะว่าไอ้นี่มันนี่เนาะ ทำลาบไก่เฮ็ดบ่เผ็ดจ้ะเฮ็ดเผ็ดหลายก็กินบ่ได้เนาะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาก็ใส่เข้าไป แต่ว่าข้าวคั่วใส่ทีหลังเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วใส่ทีหลัง ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็ บักนาวจะบักนาวมีมันนี่ แข็งจะบักนาวแข็งแข็งมาก ถ้าบีบบักนาวเสร็จแล้วก็นี่ผักจริงๆก็ พริกก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เอาข้าวคั่วซั่นเอาข้าวคั่วสิลงเลย อือให้มันอืดอยู่ในพู้นล่ะ ข้าวคั่วคั่วเองพี่น้อง แล้วก็มาอันนี้ ต้นหอมจ้ะ อึบ ต้นหอมผักชีจ้ะใส่มันไป อืม คนโคเล่บัดนี้ อันขากล้องก็อยู่แต่ล่างพู้นอันยาวๆอื้อฮึ คนโคเลโคเลบาดนี้ เอาคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องบาดนี้ สิมันบ่เลื่อนแล้วหาแนวมาฮองดากมันซื่อๆเดะนี่ เอาเป็นตาแซ่บบาดนี้ลาบไก่ว่าซั่น ลาบไก่สูตรผีบอก สูตรคิดพ้ออยากทำกินจั่งซี้นะ สูตรคิดอยากกินตอนไหนก็กิน เห็นบ่ผักมันสิสุกเพราะว่าไอ้ไก่มันร้อนเนาะจริงๆแล้วมันจะต้องนี่แต่เฮ็ดแล้วมันกินเลยมันก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้สิซิมเด้อบาดนี้ เป็นตาแซ่บยังวะ ผักกะสุก เพราะว่าอะไร ซิมฮอดน้ำซิมฮอดตอนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยซิมคำใหญ่ๆโลดจวด ซิมเลยนี่คันแม่นกินนี่คำใหญ่กว่านี้ พู้นน่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วไปแล้ว เสร็จแล้วจ้ะลาบไก่วันนี้ สำหรับพี่ๆผู้ใดมากดเป็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในเด้อจ้ะ กดกระดิ่งดำเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไทย สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อจ้ะเด้อขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณ
ทุกประการ
พี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ๆจ้าถ้าพี่ๆมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้ะเด้อหรือบ่ซั่นก็เบิ่งคลิปสาวไทยให้มันจบในเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้ะเด้อขอบคุณผู้มีอุปการะทุกคน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจากใจจริงนะจ๊ะ เอ่อพี่ๆท่านใดถ้าถืออันถ้าถืกใจก็กดกระดิ่งดำไว้เด้อจ้ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวไทยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า